นี้ 3,500 ครับเป็นล็อกเก็ต ขอเป็น เหรียญเล็กๆนะครับ ก็มีรุ่น109 ปี สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ท่าเรือท่าช้างนะครับ วันนี้จะ ไปวัดของสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับคือ วัดระฆังนะครับ ผมจะมานั่งเรือข้ามฟากตรงนี้นะครับ นู่นครับวัดระฆังอยู่ฝั่งโน้นนะครับมองเห็นอยู่นะครับ นู่นครับวัดระฆังนะ วัดระฆังโฆสิตารามหรือว่า วัดของ สมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไป ตามผมมานะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งรอเรือข้ามฟากอยู่ครับ เรือข้ามฟากก็4.50 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเรือตรงนี้นะครับ เพื่อจะข้ามไปวัดระฆังนะครับ คันนี้จะไม่ใช่นะครับคันนี้จะไม่ใช่ ผมต้องรออีก คันหลังนะครับ อันนี้เป็น ท่าเรือ ศิริราช และก็วังหลังนะครับ เรือที่มาจอด ผมจะรอไปวัดระฆังนะครับ เมื่อกี้เกือบจะลงไปแล้ว อันนี้เป็นเรือข้ามฟากท่าช้างวังหลังนะครับ เพื่อนๆมาต้องดูดีๆนะครับ เพราะเรือจะมาจอด เทียบท่าเหมือนกันนะครับสำหรับเรือข้ามฟาก เรือมาแล้วเพื่อนๆเรือข้ามฟาก ไปวัดระฆังมาแล้วครับ ตอนนี้ต้องรอคนลงก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยขึ้น
พี่อยู่ตรงนู้นอยู่เลย ได้รถคันเดียว ใกล้ทอดกฐิน
เดี๋ยวเราข้ามไปวัดระฆังด้วยกันนะครับผม ตอนนี้ก็ข้ามมาแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นรูปหล่อ องค์สมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ นี่ครับ ก็จะมีคาถาชินบัญชรให้เราสวด แล้วก็ขอพรท่านนะครับ ผู้คนมาไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าด้านในนะครับ
ถุงยางชีพ
คนเยอะมากเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะพาชมวัตถุมงคลนะครับ มีตั้งแต่ 2,000 2,500 แล้วก็ 3,000 นะครับ 1,900 ก็มีนะ รุ่น108 ปี 2523 นะครับ 8,000 นะครับ รุ่นหยดน้ำ 3,000 รุ่น 214 เนื้อเงินก็ 10,000 นะครับ
สอบถามค่ะพอดีเอาผ้าไตรมาร่วมทอดกฐินด้วยต้องเอาไว้ที่ไหนคะ
มีตั้งแต่ 500 1,000 700 นะครับ รุ่น108 ปี 2523 1,800 นี้ 3,500 ครับเป็นล็อกเก็ต ขอเป็น เหรียญเล็กๆนะครับ ก็มีรุ่น109 ปีทรง น้ำเงินนะครับ 4,500 นะครับ นี่ก็เป็นราคาจากวัดเลยนะครับ
เป็นบำรุงชาติศาสนา
วันนี้ผมมาตรงงานกฐินด้วยนะครับ คนก็เลยเยอะนะครับ
ร่วมสืบสานประเพณีที่มีมา ชาวประชายึดมั่นตามครรลอง แรม1 ค่ำเดือน 11ดิถีนำ ไปจนถึง15 ค่ำเดือน 12สาธุชนทั่วล่าศรัทธาจอง ตั้งเป็นกองกฐินทั่วถิ่นไทย จำพรรษาบริสุทธิ์พระพุทธองค์ โปรดให้สงฆ์ได้มีจีวรใหม่ แต่ที่พระคุณสงฆ์
เดี๋ยวจะพาเข้าไปกราบรูปเหมือน
มอบให้สงฆ์
ขององค์สมเด็จ
องค์ใด
โตนะครับ
ในอาราม กฐินหลวง จะถวาย สื่อความหมายพระกฐินแผ่นดินสยาม กฐินราชทั่วประเทศของเกรงคาม ขอก้าวตามอย่างรู้รักสามัคคี กราบพระรัตนตรัยใสสว่าง น้อมในทาง นำสร้างวิถี โอ ขอพรขอความสำเร็จ
วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม
และ ระลึกถึง องค์หลวงพ่อเป็นที่พึ่ง
ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ดังคำสวดที่เราได้ สวดถึงพระรัตนตรัยที่พึ่งของเราว่า
ให้ช่องนี้ผมด้วยนะครับ เป็นช่องที่ 2ของผมนะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ช่องใหญ่ก็ช่องสมยศสิริโสมนะครับ
พระพุทธเป็นที่พึ่งของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ